สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปลาบู่ลองกิ ซึ่งเป็นปลาบู่แคระอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีสีสันสวยงาม และมีครีบกระโดงที่เด่นเป็นสง่ามาก ผมได้มาสองตัวจากร้าน Atlas Aquatic จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอถือโอกาสอัปเดตตู้นี้ก่อนแล้วกันนะ ก็เพราะว่าตู้นี้ผมตั้งมาเพื่อที่จะทดลองนะครับว่าจะทำตะไคร่เขียวนุ่มๆฟูๆเหมือนตู้ก่อนหน้าได้หรือเปล่า ก็สรุปตอนนี้ได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตพอดี ก็อันนี้ตู้ประมาณสองอาทิตย์แล้ว สิบสี่วัน ก็เห็นว่าตะไคร่แบบได้เหมือนตู้นั้นเลย ตะไคร่เขียวนุ่มๆฟูๆ ยังไม่ฟูมาก มันกำลังเริ่มๆนะ ก็จากที่เห็นเลยครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขมันคืออะไรกันแน่นะ อันนี้ตู้นี้ผมทดลองใช้แบคทีเรียแค่อย่างเดียวเลยคือเอซูฝาทอง ถ้าตู้เก่าผมใช้ทั้ง Deep Nitrate Out แล้วก็มี Better เอ อี ด้วย แต่ตู้นี้ผมใช้ตัวเดียวเลย เอซู ดังนั้นผมคิดว่าแบคทีเรียอาจจะไม่เป็นผลนะ อาจจะเป็นแบบแบคทีเรียอะไรก็ได้ ขอแค่น้ำเย็นอุณหภูมิที่เหมาะสม แล้วก็มีแบคทีเรียที่ดี ซึ่งไม่ต้องเยอะได้แค่ตัวเดียวก็พออะไรเงี้ย แล้วก็แสงค่าแสงจากไฟเออไฟดีๆ ผมคิดว่ายังไงยังไงก็มา ดูแล้วอะอุณหภูมิตู้ผมก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะ เพราะว่าผมมีพัดลมสองตัวคอยเป่าผิวน้ำ อืม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ว่าได้ตะไคร่แบบนี้อีกแล้ว สวยงามมาก ดีเลยตอนนี้ผมก็มีลงปลาบู่ไปนิดหน่อยแล้วนะ ตัวเล็กๆ อืม แล้ววันนี้ผมก็ได้ปลาบู่มาใหม่สองตัวเอง ตอนแรกผมกะไม่ได้ซื้อหรอกไปเดินเล่นเฉยๆที่ร้านแอตลาส แต่ได้มาสองตัวลองกินะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู ตอนแรกว่าจะไปเดินดูอัปเดตพอดี แต่ไปเจอพอดีเลย มีลองกิสวยๆ จริงๆสีมันก็ยังไม่ยังไม่ค่อยสวยหรอกตอนอยู่ในร้านอะไรเงี้ย พวกเนี้ย สีมันจะจืดต้องลงตู้ก่อน แต่ว่าเหตุผลที่ผมซื้อเพราะว่าผมซื้อกระโดงไง ผมชอบกระโดง ส่วนใหญ่ผมจะชอบปลาที่กระโดงสูงๆ พวกไมโครอะไรพวกเนี้ย แต่ผมเห็นตัวนี้แบบชุดใหม่นี่คือแบบกระโดงสูงดีมาก นี่ให้ดูใกล้ๆเนี่ย ดูได้มาสองตัวนะ อืม ที่ร้านแอตลาสเขาขายตัวละ หนึ่งพัน บาท สีก็ยังไม่ค่อยมาหรอกสีมันจะจืดอย่างนี้เป็นธรรมดาแล้วเพราะปลาเขาตกใจอยู่ แต่ผมเลือกเพราะว่ากระโดงไง ผมแพลนว่าตู้นี้ผมจะเป็นโปรเจกต์เป็นธีมปลาที่มีกระโดงสูง โอเค ตอนนี้เดี๋ยวมาปรับสภาพน้ำก่อนดีกว่าตอนนี้นะฮะ ก็ผมจะใช้วิธีหยดน้ำ ดูดน้ำจากสายออกซิเจนนะ ก็ลงมาทีละหยดทีละหยด เป็นการปรับอุณหภูมิทั้งอุณหภูมิปรับค่าพารามิเตอร์น้ำต่างๆนี่ สองตัวนะ ก็เดี๋ยวปรับอุณหภูมิสภาพน้ำสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ก็เดี๋ยวมาปล่อยปลากันดีกว่า ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวมาปล่อยปลากัน ก็ตักเอาแค่ตัวปลามานะครับ นี่ ตัวหนึ่งซ่อนไปในหินตรงกลางแล้วอีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงขอบ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนี่นะครับ ดู ธรรมดาปลาเพิ่งลงมันถอดสีนะ สีแบบไม่มีเลยเลยนะตอนนี้ แถมตื่นตู้ด้วยดูดิ ถ่าย ตามถ่ายไม่ได้เลย ตื่นตู้ ไม่อยู่นิ่งให้ถ่าย ทำไมถอดสีแล้วมันเหมือนไมโครจังเลยนะ ดูดิ ถอดสีเหมือนไมโครเลย ตรงหยดน้ำที่ตามันหายไปอ่ะเพราะแต่ยังมีจางๆอยู่นะ คือถ้าพวกลองกิกับไมโครนะ มันถ้ามันถอดสีมันแยกออกยากมากนะ สองตัวเนี้ย ข้อสังเกตที่แยกลองกิกับไมโครนะ หลายคนก็ยังแยกไม่ค่อยเป็นนะ ผมก็เพิ่งมาแยกเป็นเมื่อเพราะว่าลองเลี้ยงทั้งสองสายพันธุ์เลย พอเห็นบ่อยๆมันก็แยกออกเองนะ หลักๆก็มีตรงหยดน้ำใต้ตาที่ดูง่ายๆนะ ตัวไมโครมันจะไม่มีหยดไม่มีหยดน้ำ ถึงมีก็มีเล็กนิดเดียว แต่ลองกิจะมีหยดน้ำใต้ตาแบบหนาๆเลย แล้วก็ตรงหัวด้วย หัวลองกิจะใหญ่เท่าๆตัวเลย แต่ถ้าเป็นตัวไมโครหัวหัวจะเล็ก หัวแหลม หัวเล็ก แล้วก็ลาย ลายตัวลองกิมันจะมีบ้างๆไปถึงท้องเลยนะ ลายทั้ง จากบนลงล่างเต็มๆ แต่ลายของไมโครมันจะแค่ครึ่งเดียว ครึ่งลำตัว แถมเวลาไมโครตอนฮีทลายบ้างจะไม่มีด้วย นี่ดูอีกตัว นี่อีกตัว ตัวนี้ หยดน้ำชัดมาก ตัวนี้มันซ่อนแล้วไปดูด เฮ้ยแต่ถือว่าแข็งแรงดีนะ ลงมาก็กินตะไคร่เลย นี่ โหตัวนี้หยดหยดน้ำใต้ตาเห็นชัดเลยตัวเนี้ย ไอตัวเมื่อกี้หยดน้ำซีดเสมือนไมโครเลย ตอนแรกตกใจว่า เขาตักผิดมาหรือเปล่าเนี่ย แต่คิดว่าไม่ไม่ผิดนะ เพราะตอนอยู่ในถุงผมก็มองเป็นลองกิถูกต้องแล้วแหละ อืม แล้วก็มีแต้มดำๆที่กระโดงนะ ลองกิประมาณเส้นกระโดงที่สองที่สามมันจะมีแต้มดำๆ ตรงนี้มันดูยากต้องรอให้มันกางครีบอะ ดังนั้นถ้าดูง่ายที่สุดก็คือดูทรงหัวหัวโต แล้วก็มีรูปหยดน้ำหนาๆ นี่ให้ดูตะไคร่พลางๆก่อนตัวนั้นไม่ยอมออกมาใช่ไหม ถ้าใครเป็นนุ่มๆนิ่มๆนะ ปุยๆกำลังลามให้ดูอันนี้มีอันนี้ด้วย ตอนนี้ตอนนี้ผมก็มีลงแอนนี่กับลูติใช่ไหมแอนนี่ก็กระโดงสูงดู กระโดงแหลมมากจนถึงครึ่งตัวมั้ง เพราะว่า ผมแผนว่าตู้นี้จะ เลี้ยงปลาเป็นธีมกระโดงสูงกระโดงยาวนะ ให้ดูลูติอีกตัวนี่ นี่ลูติก็กระโดงยาวเนี่ยดูอีกตัวตัวยาวกว่าดู ยาวเกือบถึงหางตัวนี้ลูติ แต่สียังไม่ออกนะสีซีด หมดเลย เพราะว่าทุกตัวเพิ่งมาต้องรอเขาปรับตัวนะเป็นธรรมดาของพวกปลาบู่นะปลาบู่มันต้องใช้เวลา กว่าจะสวย ตัวนี้เริ่มออกมาแล้ว เนี่ยตัวนี้ก็กระโดงยาวใช่ไหมดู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 กระโดงถึงหลังแบบเกือบถึงโคนหางอ่ะ ลองกี่ตัวเนี้ย เนี่ย เนี่ยโอ้โหกระโดงยาวมากแต่ไม่แผ่ให้ดูเลย นี่นี่กระโดงยาวสุดๆสวยสุดๆเจ้าตัวนี้นะชื่อวิทยาศาสตร์คือ Sicyopterus longifilis ก็เป็นตระกูล Sicyopterus คือตระกูลปลาบู่แคระที่ตัวใหญ่แต่ไม่ใหญ่มากนะใหญ่สุดก็ประมาณ สิบเซนอะไรประมาณนี้ประมาณสี่นิ้ว สี่ห้านิ้ว ก็เป็นปลาบู่แคระตระกูลตัวใหญ่ นี่ให้ดูมาทำอะไรกันตรงนี้ นี่อันนี้ผมมีติด skimmer มาเพิ่มนะบางคนก็มันก็ไม่ไม่จำเป็นนะแต่ผมสำหรับผมมันจำเป็นเพราะว่าบ้านผมมันเลี้ยงหมาสี่ตัวไง มันขนหมาเต็มผิวน้ำเลยก็เลยต้องดูด นี่ให้ดูดูดูตอนนี้ ดูคุณครูแล้ว ไม่กลางขี้เมื่อกี้เห็นแต้มดำๆที่กระโดงแล้ว ไอ้ตัวนั้นยอม ไอ้ตัวนี้เก่งกว่าซะงั้น นี่นี่นี่ดู สีเริ่มออกนะสีฟ้าเลย ตัวลองกีถ้าเกิดเวลาเขาฮีทีนะตัวจะเป็นสีฟ้าแล้วก็มี ลายบ้างๆสีดำคาดลำตัว เห็นลายลายบ้างๆเห็นซีดๆอยู่ตอนเนี้ย อืม ลายเป็นลายสีดำแต่ส่วนตัวเลยจะเป็นสีฟ้าทั้งตัว นี่ดู อู้สีฟ้าดีมากเนี่ย สีฟ้าคือแบบทีแบบโอเคเลยแต่ลายบ้างยังไม่ชัด ลายบ้างผมคิดว่าน่าต้องรอฮีทแหละ อันนี้มันแค่ ปลาเพิ่งลงใหม่ นี่ดูตัวนี้ ตัวนี้ลายบ้างแบบ ก็ซีดนะแล้วก็ตัวไม่ค่อยฟ้าเลยนะตัวออกเทาๆมันเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนมาเลยแหละ เนี่ยดูมุมนี้ดูดูมุมนี้ก็สีก็มาอยู่นะสีฟ้าฟ้าเขียวๆแต่ลายบ้างยังไม่ชัดต้องรอฮีทอ่ะ ดูดิ ดู ดูตามัน รูปหยดน้ำหาย หายไปอีกแล้วอ่ะ ดูดิ พอรูปหยดน้ำหายมันเหมือนไมโครมาก เนี่ยหยดน้ำเริ่มมาแล้ว มันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวหาย มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อแบบน่าจะขู่ๆกันแน่นอน นี่ไงเห็นไหม เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมันจะขึ้นนะ มาขู่กันอีกก็ นี่แหละ หยดน้ำจะกลับมาเวลามันขู่ๆ แบบ แบบจะต่อสู้กันเพื่อแย่งอาณาเขตอะไรพวกนี้แหละ นี่ มาถึงก็ได้เห็นปลาพองกันเลยนะ นี่ดูกระโดงกลางกระโดงอย่างสวย มันมีตัวหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยกระโดงจะใหญ่ ถ้าสังเกตผมคัดมาสองตัวนะ มีตัวกระโดงใหญ่กับตัวกระโดงยาว อีกตัวหนึ่งจะกระโดงยาวกว่า ยาวเกือบถึงหาง โคนหางเลย แต่ตัวจะกระโดงใหญ่ กระโดงแบบหนาๆเลย อืม แล้วก็ข้อ เอ่อควรระวังคือสายพันธุ์พวกสายพันธุ์เนี่ย sicyopterus เนี่ย มันกระโดดเก่งนะ ต้องช่วงแรกๆ ถ้ายังไม่ชินตู้อ่ะ มันจะไล่กันแล้วบางตัวจะกระโดดหนีได้ ควรมีอะไรมาปิดก่อน มาปิดฝาตู้อ่ะ จริงๆผมมีตัวไมโครตู้ในตู้หกสิบนิ้วอ่ะ กระโดงยาวที่สุดเท่าที่เคยผมเคยเห็นเลย ผมอยากจะตักมาไว้ในตู้นี้อยู่เหมือนกันนะ แต่ตักไม่ได้ จับมาเป็นอาทิตย์แล้วจับไม่ได้ที ปลาบู่นี่คือแบบถ้าลงตู้แล้วมันจับยากมากอะ นอกจากจะรื้อหินรื้อตู้อะ ตอนนี้ก็เลยเอาซื้อปลาใหม่มาเติมก่อนดีกว่า อยากจริงอยากจับปลาเก่ามาใส่อยู่ แต่มันจับไม่ได้ ถือว่าโอเคสวยใช้ได้ ถึงแม้ลายบ้างจะยังไม่มีต้องรอฮีทนะ อืม ก็นั่นแหละครับ ก็น่าจะมารีวิวประมาณคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะ อืม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะสวัสดีไปก่อนครับ สวัสดีครับ